สบายดี ดีมีแฮงครับพี่น้องครับผม พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวปราสาทหินเมืองต่ำครับ บ้านโคกเมือง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวนำ ล็อกรถนำเด้อ มา วัยรุ่นโคราช ปราสาทเมืองต่ำพี่น้อง เป็นปราสาทเดียวที่อยู่แถวนี้ที่บ่ได้ปีนได้ป่าย ย่างไปเป็นพื้นเรียบพื้นราบธรรมดา สมกับว่าปราสาทเมืองต่ำ เดี๋ยวเข้าทางในจัง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันครับพี่น้อง กำลังสิผ่านประตูครับพี่น้อง ปราสาทเมืองต่ำครับ กำลังสิซื้อบัตรเข้าไป มีอันหนึ่งบอกพี่น้องครับ อันนี้ การแต่งกายของสุภาพสตรี ถ้าใส่โส่งขาสั้นมากอะบ่ได้เด้ครับ ถ้าก็เตรียมโส่งขายาวหรือว่าเป็นซิ่นผ้าไหมครับ ผ้าซิ่น แต่งตัวไม่เรียบร้อย ผู้ชายพอได้อยู่ครับ แต่ผู้หญิงบ่ได้เลยครับ ไป ซื้อบัตรแล้วครับ คนละ 20 บาท ถ้าพ่วงเขาพนมรุ้งนำสิบัตรละ 30 ครับ อันนี้ ปราสาทเมืองต่ำครับ ขึ้นพื้นที่อำเภอประโคนชัยพี่น้อง บ้านโคกเมือง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สถานที่ร่มรื่นดี เมื่อนั้นมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ลงคลิปพี่น้องครับ มาจากพนมรุ้ง บ่ได้ลงคลิป แต่ว่าบ่ได้เข้ามาข้างในปราสาท ถ่ายอยู่ถนน แต่มื้อนี้เข้ามาแล้วครับ เข้ามาหน้าปราสาทแล้วพี่น้อง โบราณสถานปราสาทเมืองต่ำ อำเภอประโคนชัย มา มา เดินเร็ว เด็กน้อยเดิน เดิน มื้อนี้ก็มีนักท่องเที่ยวบางตานะครับ บ่คือช่วงว่างวันอาสาฬหะ วันเข้าพรรษา ว่าหั่นคนหลายหลายพี่น้อง ว่าสิเป็นชาวต่างชาติ ชาวไทย หลายครับ อันนี้ค่อนข้างที่สมบูรณ์นี่ครับพี่น้อง บ่ชำรุดทรุดโทรมคือจั่งปราสาทเทิงเขาที่ผู้ข้าถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนี่ อันนี้กับพนมรุ้งนี่รู้สึกว่าสมบูรณ์ครับ ที่มาของปราสาทเมืองต่ำพี่น้องก็ไปศึกษาเอาเด้อ ผู้ข้าบ่ฮู้ปานใด มันเป็นต่ำๆ ก็สิแม่นมีการขุดการหยังอยู่นั่นแหละครับ ก็ปกติมันหลายปีหลายพันปีเนาะ ก็ดินก็สิถมแหน่ ก็สิมีการขุดค้นพบครับ มีการขุด มีการค้นพบ เดี๋ยวต้องจูงแขนเนี่ย ไม่ต้องจับแขนเนี่ย เดี๋ยวลื่นก้อนหิน หนูอ้วนเศร้าเลย ไปเอาหลานขึ้นเลย แล้วน้องขึ้นไป เอาขึ้นได้อะ มันสิมื่น มันบ่มีแนวจับ บันไดมันบ่ได้กว้างเด้ บันไดมันแคบเด้ ครับ เข้าไปข้างในกันครับพี่น้อง ซุ้มประตูทางเข้าครับพี่น้องครับ เข้ามาข้างในแหละครับ ลักษณะก็คล้ายๆ กับปราสาทเขาพนมรุ้งครับพี่น้อง แต่พื้นที่รู้สึกว่าปราสาทนี่สิกว้างกว่าครับ กว้างกว่าพนมรุ้งครับ พนมรุ้งบ่กว้างปานนี้เด้พี่น้อง อย่าเพิ่งไป โอ้ย เด็กน้อยสองคนนี่ หลานน้อยครับ บริเวณทางในมันเป็นสระน้ำ สระหลวงอโนดาตนำ <laughs> ไปลงเหลือ เพิ่นละมีสระน้ำ สระหลวงอโนดาตพร้อมพี่น้อง เนี่ยมาอ่านเบิ่งนี่
ปลา โอ้ย งู
โอ้ ยอดเลยครับ อย่าไปใกล้น้ำเด้อ ดูอยู่ใกล้ๆ อยู่ เดินไปใกล้ไม่ได้เด้อ
นี่มายืนถ่ายรูปนี่
นะครับ บริเวณพื้นที่กว้างกว่าปราสาทพนมรุ้งพี่น้อง กว้างกว่าเลยครับ ผู้ข้าเคยเข้ามาล่าสุดตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ แต่มื้อนี้ก็มาใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ส่วนมากก็ขี่รถผ่านครับ เพราะมันเป็นทางผ่านครับ บ้านโคกเมือง เขาพนมรุ้ง บ้านโคกเมือง ไปทางยายแย้มละหานทราย เป็นทางผ่านพอดีพอดีครับ เหลียวมา ก็มีแต่เหลียวเบิ่งซื่อๆ ครับ บ่ค่อยได้เข้า มีโอกาสมา พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้สิเป็นทางลงสระหลวงอโนดาตสมัยเก่าเนาะ เมียงกับวัง เวียงวัง ปราสาทนี่ต้องมีบึงน้ำหนองน้ำนี่พี่น้อง ต้องมีบึงน้ำหนองน้ำครับ ความสวยงามของโบราณสถานครับ อยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยนี่ก็โดนแล้วเด้ แต่ว่าจักปีแล้วบ่ ก็สิรุ่นๆ พอเหมือนกับ พ.ศ. อิหยังก็ เขาเจ้าเอิ้นพุทธศตวรรษที่ 15 16 พุ้นแหม มันก็บ่ใกล้เด้พี่น้อง มันบ่น้อยปีเด้ หลานน้อยหาว เห็นไหม เห็นงูไหม เห็นงูใหญ่ไหม
ฮะ
งูใหญ่ งูใหญ่จะลงนะ อ้าว ยุงแล้วลูกมึงปวดเยี่ยวเหรอ จริง
ปวดเยี่ยว
<laughs> โอ้ย มาเที่ยวแล้วหลานน้อยปวดเยี่ยวพะนะ ทางในมันก็เยี่ยวบ่ได้เด้บัดนี้ มีสระน้ำจักสานี่ ต้องย่างอ้อมก่อนครับ กว้าง พี่น้องเข้ามาถือว่ากว้าง แต่มันหังอยู่ในท่ามกลางของชุมชนครับ เพราะอยู่กลางบ้าน ติดหนองน้ำใหญ่ครับ บ้านโคกเมือง อำเภอประโคนชัยครับ ตำบลน่าสิเป็นตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟนี่แหละ คำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ภาษานี่น้ำนี่สานี่ใสครับ สานี่ใสใส มาเที่ยวมาชมกันเด้อครับพี่น้อง มาศึกษาอารยธรรมของโบราณ ตั้งแต่สมัย โอ้ย ปู่แล้วก็ปู่ ปู่แล้วก็ปู่อีก หลายๆ ปู่พุ้นล่ะครับ โอ้ มีสระน้ำสี่ด้านเลยพี่น้อง อ้อมโตใจกลางโตปราสาทนี่ครับ มีสระน้ำสี่สระเลย ตอนนี้ผู้ข้ากำลังย่างอ้อมบริเวณปราสาท ก็มีผุพังแหน่ มีผุพังแหน่ แต่ก็บ่ได้พังหลายปานใด ยังมีเค้าโครงของความเป็นปราสาทอยู่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาเจ้าให้เข้าไปบ่นี่ โอ้ ระวังลื่นหินพี่น้อง ห้ามปีนนะครับ ตรงนี้ห้ามปีนป่าย น่าจะเป็นจุดสำคัญของปราสาทนี่ เพราะอยู่กึ่งกลางเลยครับ สวยงามเลยครับ สวยงาม สวยงามครับ บ่เป็นมาบ่ฮู้เด้อครับพี่น้อง มานำเสนอในส่วนที่บ่ฮู้นั่นล่ะ <laughs> บ่ได้ฮู้ความเก่าความหลังประวัติ พี่น้องต้องไปศึกษาเบิ่งครับ ปราสาทหินเมืองต่ำ แหล่งอารยธรรมขอมโบราณ อยู่บ้านโคกเมือง อำเภอประโคนชัยครับ อันนี้ภาพจำลองที่ว่าเป็นปราสาทที่โตที่พังลงครับพี่น้อง ก็สิน่าประมาณนี้ อันนี้คือการสันนิษฐานเนาะ ตัวนี้แหละครับ ตัวที่พังลงนี่ครับ ครับ นี่คือภาพจำลองครับ พระศิวลึงค์ พระพิฆเนศ เป็นศาสนาฮินดูพี่น้อง คิดว่าเป็นศาสนาฮินดูครับ คันมีพระพิฆเนศ มีพระศิวะ นี่ครับ บริเวณหน้าตรงครับนี่ สวยงามนี่ครับ แล้วก็ภาพจำลองที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็สิประมาณนี้ครับ รูปปราสาทที่พังลงไป ตัวใจกลาง นี่ครับ มุมนี้แบบนี้นะครับ สิมีปราสาทหนึ่งอยู่ขึ้นกลางพอดี เป็นคล้ายๆเจดีย์นะครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ปราสาทเมืองต่ำครับ อำเภอประโคนชัย ถ้าปราสาทเขาพนมรุ้งขึ้นอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ ห่างกันประมาณ 3 โลถึง 4 โล โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม มาเยี่ยมมาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ มา พาลูกพาหลานมาเที่ยว มาศึกษาอารยธรรมของโบราณเป็นจั่งใด ตะปู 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 ตะหญ้าพุ้นละ ปู่สังกะสา ย่าสังกะสีพุ้นละครับพี่น้อง ยังสมบูรณ์อยู่ครับ ยังสามารถยืดระยะอีกได้หลายพันปีพุ้นละพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ